เอ้า พ่อใหญ่ไปยืนหยังอยู่หั่น มาพี้
เอ้า
มาอยู่นำกันพี้ มาไปใส่บาตรนำกัน มาพี้ ไปยืนหยังผู้เดียวเนาะเจ้า
พ่อใหญ่ก็อยู่ผู้เดียวแหล้วเนาะ
มาอยู่นำกันเพีย พระคือนั่นมาแท้ พุ้นโอ้ย เพิ่นบ่มาง่ายดอก พ่อใหญ่มานี่ พ่อใหญ่ เจ้าเคยบวชบ่
ฮะ
เจ้าเคยบวชบ่
พ่อใหญ่บ่เคยบวชดอกอีนะ
เฮ้ย เจ้าเบียดตอนนี้
มีแต่เบียดก่อนเลย พ่อใหญ่
เฮ้ย พ่อใหญ่ เจ้ามีของดีบ่
ห่วย ของดีพ่อใหญ่ก็เต็มโตนี่แหล้ว
บ่
บ่อึดบ่อยากละ ของดีในโตพ่อใหญ่นี่แหล้ว มึงสิเอาอีหยังล่ะนาง
ข่อยแนวนี้ ข่อยอยากได้ของดีแหม ไว้ถ้าปกป้องข่อยแม่ใหญ่
บ่อึดบ่อยาก ของดีกูอะหลายโพด
พ่อใหญ่ หาใส่บาตรเร็วๆ ข่อยไปเฮียนพ่อใหญ่ได้บ่
ฮะ
ไปเฮียนพ่อใหญ่ได้บ่ ไปเอาของดี
มึงอยากได้ติ
เออ อยากได้ของดีนำเจ้าเนี่ย เจ้าคือว่าหลายอยู่สัตว์เต็มโต
บ่อึดแล้ว อยู่เฮียนพ่อใหญ่ก็บ่อึด แต่ว่ามันอยู่ในโตพ่อใหญ่นี่ล่ะ ของดีพ่อใหญ่อะ
โอ้ย คันนั้น
คันมึงอยากได้กูก็สิให้อยู่เด้
โอ้ ข่อยสิไปเอานำเจ้าอยู่ ข่อยไปเอานำเจ้าแล้ว
แต่ว่า
ข่อยขอบักหลายเลยเด้อ ข่อยขอได้ไง ขอหลายๆ เลยเด้อ
เออ
ของดีเจ้าดีคักบ่ใหญ่
ดีบักคัก
โอ้ย พ่อใหญ่นี่แหม
มึงได้แล้วมึงสิลืมเลยล่ะ
ลืมหยัง
ติดใจเลยดิ
โอ้ย บ่ เดี๋ยวนี้ตอนนี้ข่อยกำลัง ข่อยอยากได้หลายอย่าง
มีผัวบ่เนี่ย
ข่อยอยากได้มหาเสน่ห์แม่ใหญ่ เฮ็ดเสน่ห์ข่อยแน่ เฮ็ดมหาเสน่ห์ข่อยนี่จะเฮ็ดเป็นบ่
โอ้ย กูเก่งกว่าพุ่นอีก
โอ้ย
กูเฮ็ดเป็นกว่านั้นอีก ภาษามหาเสน่ห์ซื่อๆ กูเฮ็ดคักกว่านั้นอีก
บ่
กูเอาให้หลงใหลไปเลย
ข่อยอยากได้มหาเสน่ห์แม่ใหญ่ เดี๋ยวนี้ข่อยบ่ค่อยมีเสน่ห์ ข่อยว่าข่อยค้าขายก็บ่ค่อยดี ข่อยหมองคล้ำบ่เจ้าว่า
หน้าตามึงมันก็หมองคล้ำ
หมองคล้ำบ่ เบิ่งให้ข่อยแด่
บ่สดใสเลย
ติ
เดี๋ยวพ่อใหญ่สิเฮ็ดให้
เฮ็ดมหาเสน่ห์เด้อ
เฮ็ดให้มึงสดใสไปเลย
เออ เออ จังซี่ล่ะใหญ่ ข่อยมักจังซี่ล่ะ เฮ็ดแบบมหาเสน่ห์ เอาเสน่ห์หลายๆ โลด
สิใส่มึงคักๆ เลย
เจ้าสิเฮ็ดมหาเสน่ห์ข่อยติ
เออ กูสิเฮ็ดใส่มึงคัก
พ่อใหญ่นี่มา โอ้ย ข่อยมักจังซั่นล่ะใหญ่
นั่นล่ะ
โอ้ย พระกำลังมาดิใหญ่ โอ้ย พระก็เดือยอยู่เนาะ จังมันซ่า เจ้าได้หยังมาใส่บาตร
พ่อใหญ่ได้หลายอย่างอยู่ ได้ของหวาน
ของข่อย
มึงได้หยังอีนี่
พี้
โอ้ มึงได้แต่ข้าวเหนียวเปล่าอะ
ข่อยบ่มี ข่อยนั่นแม่ใหญ่ เดี๋ยวนี้แม่ เสน่ห์ข่อย
เสน่ห์บ่มี มึงหมองคล้ำเนาะ
หมองคล้ำ เดี๋ยวก็ยังว่าหน้าข่อยดำ
หาแนวกินดีๆ คือกูใส่สิได้แม่นี่ มึงเห็นบ่เนี่ย
โอ้ย ก็นอนเจ้ามีเสน่ห์เนาะ โอ้ย บ่ได้เสียเจ้าแนวกินหลาย
เออ
เดี๋ยวนี้ข่อยหมองคล้ำตัวใหญ่ ข่อยบ่มีหยังเลย ข่อยเฮ็ดจังใด๋หื้อใหญ่
พ่อใหญ่สิพาไปเฮียนเด้
ไปเดี๋ยวนี้เลยติ
ไปเดี๋ยวนี้แล้ว
ข่อยไปเก็บกองข้าวก่อน เอาเจ้า เฮาถ่าพระบ่ คันบ่ถ่าพระไปเลยบ่ พระบ่มาง่ายดอก ปะ ข่อย เดี๋ยว
พระบ่มาดอกกูว่า
พ่อใหญ่ เดี๋ยวข่อยเอาของข้าวไปไว้ เดี๋ยวไปเฮือนเจ้า
ไป ไป พ่อใหญ่ถ่าไป
พ่อใหญ่ ปะ ปะ พ่อใหญ่ บ่ต้องใส่ดอก ปะ
ใส่มึงก็คักเลย มึงลองมึงกับกู
ไป ไป พ่อใหญ่ ไปเฮือนเจ้า ปะ
ไป
ปะ ปะ เฮ็ดมหาเสน่ห์เลยเด้อ
เฮ็ดเลยเหรอ
เออ เฮ็ดตอนนี้ล่ะ
กูย้านมึงบ่กลับบ้านกลับซองหมดละ
ว้า เสน่ห์อิหยังคือสิเป็นจั่งซั่นพ่อใหญ่
เอ้า เสน่ห์ของกูมันดีเด้อีนี่
ว้าย
กูย้านมึงลืมทุกอย่างอ่ะ
อุ้ย จ้ายข่อยลืมตัวใหญ่
กูสิเฮ็ด
ให้ข่อยนึกได้แน่
บ่ กูสิเฮ็ดให้มึงลืมไปเลยแหละ